สวัสดีครับวันนี้อยู่กับบังยางแซดเหมือนเดิม บอกได้เลยว่าเต็มทุกช่องนะครับเหมือนเดิมครับก่อนเดินทางปีใหม่นะครับ ก่อนสงกรานต์เรามาดูกันนี่ครับ คันนี้ก็หน้า น่าจะเป็นล้อซิ่งนะครับนะเราแยกให้ยางสองสี่สี่ห้าสิบแปดนะครับหลังก็เป็นกระทะผ่า เอ็กซ์ ซี ดี นะครับอันนี้รถป้ายแดงจากศูนย์นะครับก็เข้ามาใช้บริการกับบางยางแซดจัดให้เลยนะครับฟอร์ดอ่ามาดูฟอร์ดทำอะไรคันนี้นะครับ ฟอร์ดก็เหมือนเดิมครับนะจัด ล้อหล่อๆให้เลยโอเอซิสพร้อมยางสองเจ็ดห้าห้ายี่สิบเต็มซุ้มพอดีนะครับคันนี้สวยงามหล่อมากนะครับนะคุณพี่เสื้อเหลืองเจ้าของฟอร์ดนี่มาเลยมาจากไหนพี่
มาจากสมุทรปราการครับ
สมุทรปราการโอ้วิ่งไกลเลยนะพี่นะ แต่คุ้มนะพี่รอโหดขนาดนี้โคตรดุดันเลยเรียกฟอร์ดอะไรนะ แข่งไม่เกรงไม่เกรงใจใครโอ้โหนี่ครับหล่อมากนะครับฟอร์ดตัวนี้จากสมุทรปราการวิ่งดิ่งมาหาไฮเอ็นเลยบังยางแซดจัดให้เลยนะครับโคตรหล่อนะครับนะโปรโมชั่นเด็ดๆจัดให้เลยนะครับนะคันนี้ก็ ช่วงล่างนะครับช่วงล่างน้ำมันเครื่องจัดหนักให้เลยนะครับนะ แบทบอกจัดหนักเลยคันนี้นะแบทนะ คันนี้ช่วงล่างนะครับเสริมแหนบนะครับสายบรรทุก ตัวสูงกับแหนบนะครับทำเพื่อบรรทุกเนี่ยข้างหลังทุกน้ำมันน้ำมันได้เลยนะครับนะ จัดให้บังยางแซดจัดให้อีกแล้วนะครับนะอ้าวนาวาร่าที่เด็ดเลยนะครับนาวาร่าตัวนี้ทำอะไร นาวาร่าก็ น่าจะล้อยางนะครับ เนาะล้อยางจัดให้เลยนาวาร่า นี่เลยนะครับนะกำลังปากรอบอยู่นะครับกับทัศน์ท่าจะบ้านี่เลยนะครับเสียงจริงตัวจริงนะ ทัดจัดให้นะครับนะเสียทัดจัดให้ บอกได้เลยว่าทีเด็ดแน่นอนนะครับเสียทัดจัดให้ นะ จัดอะไรทัดวันนี้
มาเวลครับมาเวล
ว้ามาเวลนาวาร่าสายพันธุ์แก่งนี่ครับนะ บอกได้เลยว่าสายพันธุ์แก่งอีกหนึ่งลำนะครับ กำลังถ่วงเสร็จแล้วนะครับนะอันนี้ก็เป็นยางเลนโซ่นะครับ อาร์ ที เอ็กซ์ ลายยอดฮิตนะครับเพื่อนๆลายจะโหดๆหน่อยนะครับแต่ใช้ดีนะครับสามารถลุยจริงได้อะไรได้นะครับนะตัวนี้สามารถลุยได้อะไรได้เลยนะครับจัดให้จำๆเลยนะครับมาดูรถเก๋งกันบ้างนะครับนะ คันนี้ก็ของเหลวช่วงล่างผ้าเบรก เนี่ยจัดเต็มให้เลยนะครับเหลือรถเก๋งเหลือรถเก๋งอีกหนึ่งลำ เหลือรถเก๋งอีกหนึ่งลำนะครับคันนี้ก็เป็นล้อแม็ก ล้อแม็กนะครับก็จะเป็นตัวนี้ นี่นี่เลยเลยนะครับเดี๋ยวรอคิวนิดนึงนะครับเดี๋ยวจัดแจงให้เลยสวัสดีครับ